ครับผมอยู่กับผม Thanatos กับเอ่อตอนนี้เป็น
คุณแดนห้าห้าครับ
ครับผมอยู่ด้วยกันนะครับผมกับคุณ l2mo อยู่ก็อยู่นะครับผมอยู่แบบอยู่อีกครบมาง่ายๆนะครับผม
ดูโรบอทวิทด้วยครับ
ในสถานะลูน่า
นะครับผมวันนี้ก็จะมา cast เอ่อ Pokemon ภาคอะไรครับเนี่ย
เออ ภาคอะไรวะ โซโซล่าสกายหรือเปล่าเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว
นะครับผมวันนี้ก็เล่นสดๆนะครับผมอาจจะมือสั่นไปบ้างนะครับผมพอดีเขียนงาน
อิน Android
หนาวมาก
อิน Android ด้วย
อิน Android ด้วย
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็นนะครับ
สังเกตดิครับมันทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
อาจจะบอกว่าตรงๆเลยหลงมากครับ เล่นไงวะ
มัน Game ยุคสมัยไหนเนี่ยน้อง
เอา
มันเลิกเล่นกันแล้วนะไอ้หนู
พี่โชว์ฟาร์มแก่
ไม่เป็นไรยิ่งเก่ายิ่งยิ่งอาถรรพ์
บ้านโนบิตะไหม
เอ้ยยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่าไม่ใช่อาถรรพ์นะเธอ
เก่าคุณค่ายิ่งเก่ายิ่งคุณค่า
นะครับผม
เฮ้ยมันให้ขึ้นเตียง
ขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงหน่อย
เออขึ้นเตียง อยู่บ้านของทั้งสองกับคุณป้าขึ้นเตียงรอด้วย
ป้าให้ขึ้นเตียง ไปทางไหนไปไม่เป็นหลงครับ ตัดไม้ไงวะ ท่าคัดท่าคัดหาท่าคัดก่อน บ้านไหนให้ท่าคัด
ตัดต้นไม้ ต้อง
ตอนนี้ผมหลงอยู่ไม่รู้จะไปไหน แต่ต้องกลับเมืองแล้วแหละ
โดนไล่โอ้โห
มันไม่มีต้องมีสี่เข็มกัดอ่ะ
มันมีเสียงกันก็ต้องไปตะลุยยิมก่อนละครับ
โอ้แค่ยิ้มแรกก็จะตายแล้ว นี่โอ้ย เราต้องมีจักรยาน อ้าว ได้จักรยานแล้ว
จักรยานนะเห็นบอกว่าเอามาทำ hotkey ก็คือปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มเนี้ย ก็คือกดตัวนี้มันเป็นจักรยานเลยก็มี
อ๋อ ใช่ใช่อ้าว มาถึงท้าสู้เลยเลือด
หาสู้เลยโอ้โห
เลือดก็ไม่มี ตายไปตัวหนึ่งอ้าว ตัวหาอะไรวะเนี่ย ทำไมตัวมันตัวมันภาคใหม่อะ
ฮิป อะไรฮิปโปฮิปโปโปอะไรอ่ะอันนี้ฮิปโปโปแตส
ฮิปโปโปตัส
ครับฮิปโปโปตัสโอ้โหเลเวลอะไรสิบกับสิบสี่นะครับผม
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย
Pokemon ครับผมมันถ่ายแคส
มันต้องเจอลาซอแลฟ คัตเตอร์ใบไม้ เชื่อ แรงมาก
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
อุ้ยผีโผ
นี่นี่นี่คือภาพจากกล้อง iPhone ห้า เอส นะครับผมสัญญาณไม่ดี
<laughs>
เสื่อมเลยจริง
ใครจะซื้อไอโฟนให้ตอนนี้คนพิจารณาใหม่
นะครับ เราทำให้แบรนด์ Apple เขาเสียบอกว่า
<laughs>
นะครับผมซึ่งขออภัยนะครับผมจากเมื่อสักครู่เป็นการโดนแกล้งนะครับผมอาจจะพูดแบบหยอกๆกันบ้างนะครับผมอย่าอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะครับผม
หยอกเล่น ไปเร็ว
นะครับผมเดี๋ยว เอ่อฉากนี้จะดูกันเป็นแค่ sample sample ใน part หนึ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันใน
ครับ
part ที่สองนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ภาคนี้มีเทพเยอะมากนะครับ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะมี part สองออกหรือเปล่านะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ นะครับผมไปครับคุณ twenty five คอนสาย twenty five พูดอะไร นะครับผมเดี๋ยวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปครับบ๊ายบาย
อ้าว